ครับมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ด เขาว่าเห็ดละโงกออกครับ นี่มาหอดหมองแล้วครับ รถก็มีอยู่สี่ห้าคันนี่ครับไม่ดงไปไปเก็บเห็ดกันครับ ว่าสิได้บ่ครับมานี่เห็นขาวๆเลยครับ นาทีเห็ดละโงกนี่ครับ หนึ่งไข่สองไข่สามไข่พุ่นครับ
เออเห็ดละโงกอีหลีพ่อ
เห็ดละโงกครับ อ
โอี
หน่วยกลมๆเฮ้ย
้
เจ๋วเจ๋ว ครับ เอาขี้ดินออกเนาะ ครับ ใส่ตาไว้
ไป
โอ้ยครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ยพุ่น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 
โอ้ยอ่างหลังเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ พ่อเดี๋ยวหนูอะไรเองคุณน่ะพ่อเพชรปวกบ่โอ้บ่แม่น
เฮ้ย
โอเค
ครับ ได้เก็บเห็ดมื้อนี้ครับผลงานครับ พอได้แกงอยู่ครับเห็ดละโงกอะดอกงามๆครับ พอได้แกงครับผม ไปกลับบ้านแล้วครับบัดนี้